ละเฮาสันขายกับหมากับหลาน
สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเมนู อาหารดึกครับ อาหารดึก อาหารแลงครับ ต้มหยังน้ำปลาแดกบ่
เออต้มน้ำแดงไว้สด
ต้มเนื้อต้มน้ำ
ต้มเนื้อ
ต้มน้ำต้นตัว
ต้มแตะน้ำครับกับเมนูมื้อนี้ครับ นกนกนก
นกกับเนี่ย
นกกับเนี่ยครับมื้อนี้ บ่จุคือตามประสามาเดียวดอก เฮ็ดก้อยวะ
เอาเอา
หาไฟ
หาไฟหยัง เนี่ย เอาลงตัว
เอา
จับ
มาเก่าไปฮัก
นี่ไม้ตะเกียบไหม
ฮ้อนก็จับหูตัว
จับหูไปละ
ฮักเลย
ว่านะเสียงกิ้งลิงกิ้งลิงละแพนด้า แพนด้า
เวลากินข้าว
มันต้องได้กินเขาวกันบ่นี่ แพนด้า ปลาปลาลงไปใต้หนูปะแพนด้าปะ ปะปะ
หมาผ่านตัวนี้
มันรู้เวลาดิว่าเราเฮ็ดกับข้าว
ลาบเหนียวตีปะ
คือฟักคัก
วันลาบเหนียวเว้ย
เอากระยอน้ำใส่ตัวนี้น้ำ
บ่ให้ใส่น้ำมันมันค่อยหอม
มาครับเมนูข้าวแลงครับมื้อนี้
ลาบเหนียวได้ฟักโคตร
ก่อน ก่อนลงไปยามเหี่ยว
ฟองอ้วยอ้วยได้ป่ะ
แม่นบ่บุ
ทั้งนั้นเขาแท้กุ้ง
เอากรงลงโอ้กรงอยู่
มันบอกไว้รอปลาคำมันบอกว่าเขาพูดแล้ว
มันคือมันสิตื่นซำบุ โอ้บ่น้ำยาวลงเลยบัด น้ำมันบ่พอเลย
แฮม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  แบบนี้เลย
เอาสุกเลยเหรอ
ยันหยาบ
อืม พอหวานๆจักหน่อย
กิน
ว่าสิเออคือพอเราว่าสิย่างเข้าไปเบิ่งรังมดแดง
<laughs> เมนูเด็ดว่ะ
เด็ดตัวหั่น
เรียนตัวอยู่
อืม
ซอยอยู่ซอยอยู่ มันเจ้าซุ่มนี้ว่าเดี๋ยวเขาไว้อยู่เนี่ย แล้วถุงซุปไว้ถ้าบาดบ่ขึ้นไปถุงซุปไว้
หนูแล้วสิเน่าค่าตู้เย็นอะไรอยู่บ้าน
เอาเดี๋ยวมื้ออื่นป้าสิปั๊มถุงไว้มา
หนูบ่หมกหมกหมกแม่เหลืออีกตัว
ตัวนึง
เหลือตัวหนึ่ง
แล้วตัวไงตัวนึง
โอ้หมกหมกหมก
มันมันบ่ว่า
มันมัน สิ่งเมื่อคืนเด้สิ่งมา กินเมื่อคืน
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าป้าสิปั๊มต้นกล้วยมาจากบ้านอีสาน
ตัวไงครับ ว่ามันเลยหนูกินอ้อยครับเนาะ ทั้งมันทั้งหวานหมดเลย
<laughs> โอ้หนูปลาอ้อยวะ
หนูปลาอ้อยแล้ว มันก็กินอ้อยก็กิน
บ่มันสิไปใส่
มันจะไปเส ผมเจิมแล้วรอบนึงลุง
โอ้เจียมก้อนหมูแล้วเปีย
เจิมแล้วรอบนึงมื้อนี้
เพลงน้อยยังไง
ผู้ใดมาดบูบ่มาตรฐานอีหลีผู้ใดเฮ็ดบุ
เอามันก็ได้ปีหนึงเด้เนาะ
นี่ครับ ขัวขัว เอาคือมีดิบนำ
ท่านได้ล้วน
ล้วนเอาบ่
ตามที่จริงว่าสิคืออยากลวกกับแจ่วหั่นล่ะย้านบ่มีผู้อยาก
เกี่ยวมันเฮ็ดผมผม วางได้ ผ่านมาตรฐาน มักนาวบ่ปะ
อืม
ใช่อยู่ดอกอัน พวกขัวปลามันตะขัว ที่ก้อยนี่ขัวบ่ดีขัวนี่
โอ้สั้นมาเลยบ่
ตวงตวงตวง
เผ็ดเด้อ
โอ้
พริกบ้านนี่บ่เผ็ด
อย่าว่า
อืม
วางในบ้าน มักนาวส้มบ่เนี่ย
บัวมาหวาน
เงาวันตัว
แต่บ่พริกมันบ่พริก
สมเขียว
ให้เบิดนี่เนาะ
อืม ใส่รถ
ครบครบตามครบอายุไหมมัน
อืม
ใจหลาย
ส่วนโต๊ะ
แซ่บ
มีหยังบ่าวบอนกับแพนด้ามีปัญหาหยังกันอีก
โอ้เข้ม
โอ้
พริกพะรสเด้หั่นน่ะเข้มเด้อ
มันขัดสูตรมันสิบ่แซ่บยี่ละ
นี่หรอก
แล้วอยู่บ้านนี่ซิดหยังใส่นี่โฮ่โฮ่โฮ่ไปทารถ
อืม
จะได้ลาบเป็ด
นกว่าในปากอยู่
มันบอกว่าเป็ดมาลาบเป็นหมู
กินได้
แบบเนี้ย
เสียบปะเนาะติ ผู้เฮ็ด ครับเสร็จเรียบร้อยขาดหยังส้ม
จังไรก่อน
น้ำมะนาว แต่กูเบิ่งกูยังกลืนน้ำลายนำเลย
เอาชิม
ฟาดคือได้หลาย
ได้ปะ
เอ้าแม่นหยังคือเดจานมันเหรอ ฮะ โอ้ ครับ เมนูที่สอง อันนี้ล้วนนอนมานี่
เห็นบ่ปะ
อะไรเออหันเด้นั่นเด้หั่นน่ะ
น้ำปลาร้า ห่วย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 
บ่ทันได้ต้มเด้
โอ้
ต้มบ่
อ๋อสิอันนี้อยู่ไหม
เอาไปคั่วก่อนตัว
โอ้บัวอยู่เออแล้วไป
นึกว่าว่าบ่ทันได้กรอง
ก็บอกผมว่า
กล่องแล้ว
ใส่น้ำ
ปาดใส่เบิดเลยบ่
ต้มบ่เนาะบัดจะตักน้ำใส่น้ำ
ปาดมันบ่ล้วนแล้วนี่
แล้วมันก็บก
บ่ขัวเด้มันก็
ใส่อิหยังระวังหันวะ
ใส่ข้าวคั่วบักพริกผงชูรสน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกอยู่ไสนี่พี่อะ
โอ้เพียบ่เอ้ากูนึกว่าน้ำปลาแดก <laughs> เห็นแม่กวางเห็นแม่กวางเพียบ่
กองพี่อ่านต้องผู้ใดสิไปเฮ็ดจังซั่นเนาะแบบ
โอ้ ก็ว่าอยู่
ก็กองซะก่อนตัว เดี๋ยวมื้ออื่นนี่มาทันก็ทันบ่ทันก็แล้วไปเลยเนาะว่า
อิหยัง
สิออมนกใส่บักหุ่ง
แสดงว่านกนี่ไว้อ้อมมื้ออื่นบ่นี่ ถ้าซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกนี่ เห็นไหมพอดี ขาดหยัง ขาดน้ำปลา
ถ้าในการใส่หลายหัวเรามันสิมันสิเข้ม โอ้เสียไปสุก ขนาดตั้งน้ำมันใส่ก่อนเลยวะ
ใส่หลายโพด
มันก็บก ข้าวเดียว
มาครับเมนูมื้อนี้เมนูบ้านๆครับ แต่ว่าหั้นกินอยู่นาบ่ได้กินอยู่บ้านครับ เนี่ยว่าแซ่บปาก
เสียบปาก
โอ้ยหนูค้างโอ้ยโอ้ยท่าแล้ว
ชั่ว อ่านตื่นมายามไปเจ้านำเจ้า ขึ้นยาที่ขามคู่มาหั่นล่ะ ขึ้นยางดอก
เอากระโดดข้ามยังมื้อนี้ต่อ
บัดไปเห็นตี้
หึ
บอนจอบบูนอยู่
โอ้ยหิวข้าวยังทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่
ของตัวสามโมงสองโมงสอง จัดเลยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เหลือแกกินเกี๊ยวห่อน เก้าร้อยแล้วโอ้วะปากบกออกเลยครับ
อยากรู้ มาครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินครับผม
เดียวกัน
บ่คนละอัน ครับผมมาครับบาทนี้ เสร็จเรียบร้อย นะครับ เมนู
อ้าว
<laughs> เผ็ดวะ
บ่
เมนูข้าวแลงครับ
ผสมวะ
เดี๋ยวเราชิมชิมชิม
ฮะ ผสมลาบนกวะ แอน พอดีแหละสั้นมาแท้บีบซะอีกมันสมหมด
นะครับ
มักคุณดีกินข้ามนึงกับบีบหน้าน้ำก้นจ้ะ
ยำบักหน้ากินเลย
นกเอียงเนี่ยเนี่ย
บ่บิน
เอาเจ้าก็บอกลูกสาวเจ้าขึ้นมานะ
นะครับ นี่ลาบนกนะครับ
คุณล้น เจ้าก็บอกลูกสาวเจ้าขึ้นมานะ
มันแลนน้ำเมียเลย
ไม่อยากนั่ง
มันแลนน้ำเมื่อกี้
เสียงกะลี
ตอนแรกมันยางน้ำอยู่บัดแรกแม่ยางไปวิทย์มันเลยแลนน้ำ
เสียงกะลีมาก
มาเมียนั่งกินอยู่ผู้เดียวได้เนี่ย เหี้ย
ใส่ต้มผม ต้มป้าไม่ได้ใส่หลายปานกล้วยได้เนาะ ป้าเปล่า
ไม่ว่า
เอาควันรถ
ว่าเรากินข้าวผัดทั้งอย่าง งานมาแล้ว จริงจริงจริงมาแล้ว
นางนางรถ
รถ
นางเอิ้ง
นั่งลงนั่งลง
ตัว
รถเดี๋ยวนี้
ตัวอ้วนครับ
นางลงนางลง
นั่งลงพนานั่งลง นั่งลงมา มาก็
อืมเอาก่อนเนาะ ปัดจบแล้วไปดิ รอบสอง
อ๋อมันก็ให้เขาเมียวว่ะ โอ้เผ็ดบัดเผ็ดอีดิ
อีกผงแม่เนาะ ไปกันย่อม
ปะตุ้ยฝากเงินน้ำมันนั่นไปอีกที น้ำตังพัน แล้วจำได้แล้วมันกวงแล้วว่า ฝากน้ำไอ้เนยไอ้เนยมาเอาพูนเจ็ดสิบบาท
เอาหมุนได้ยังเลย
ได้หลวนเนาะ ได้เสียสุดท้ายแล้ว
มันก็เศร้าอยู่หมุนพอดีเนาะ
แล้วมาป่าอันแต่ว่าป่ากับบรูคือกันว่ากล้วยมันช่วงใด กล้วยมันวางใดล่ะ
สองคนมองเหรอ
อืมสดยากเว้ย
แต่ ตั้งขั้นมาเอาที
รอแล้วฝากน้ำน้ำตาลพันไปหน่อย
ข้างโอ้ยโอ้ยทาแล้วเนี่ย
โอ้อยากกินแฮวเด้งานดี
อืม
อมหวางอมหวาง
ไปกรุงอยู่ครับ
ฮะ
ไปกรุงอยู่ <laughs> ไปกรุงไว้อยู่ ไม่คนใจตามทีเฮียดอก มันบอกหยิบเลยหนูคู่อะ
ของ
โอ้ยมันเกลี้ยนแล้ว
ทางหนูเป็นทางหมูเนาะ
เปลี่ยนนี่ดี มันมุนบนปลาอยู่
ทำเหมือนกัน มันฟังกูน้องแห้งมันมาอย่างก่อนขี่กระป๋อมเนี่ยมาว่าไอ้ทางเตี้ย
ไอ้ถัง
ข้างข้าง
ไอ้ทางมันเอิ่นน่ะ
อืม
มึงจักว่าขี่กระป๋อมใช่ไหมไปนี่ขี่กระป๋อมก็เดียว มึงจักว่าขี่กระป๋อมมึงจักไอ้ทางมันสั่นมา
เห็นปะ นี่
แค่ยัง
กล่องตัวละ
เอาไม่ให้ได้ปิดจะที
ยังบ่ปิด
โอ้ย
อย่ากินคำใหญ่เด้อ
ได้คำใหญ่เด้อ
แม่มันไม่โตเลย หวานปิดก็แห้งหรอกแม่เรากินเซยๆตามสบายเลย
เล่นเล่นอยู่มื้อนั้นเล่นนี่ล่ะ ลูซีได้เบลกล้องไอ้เบลไทย หมองเปิดโทรศัพท์หมองขึ้นแล้วล่ะ งงแน่นอนมากดปิดเครื่องกล้องอยู่ในโทรศัพท์ เอาไปให้ไอ้เบลเบิ่งไว้ยังว่าเพิ่นเฮ็ดกล้องห่างบ่นี่ <laughs> มันก็นั่งหัวแล้วมันเป็นผู้สร้างปิดก็ครับเนาะ
เอาห้าที
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิป นะครับได้กินเฮียงได้ปะ ลาบนกนะครับก้อยเนื้อแล้วก็ ต้มครับ
เราก็มีแตะพูนางให้
เขาว่าเพชรเนาะ
เผ็ด
ได้กินหมึกแตงครับเอาดิ ครับสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ